สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็กลับมาพบกับน้ำพันอีกแล้วนะคะ กับ Channel พัน Little Girl ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปแรกของปี 2022 เลยเนาะก็ Happy New Year ทุกคนนะคะ ขอให้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ดีของทุกคนแล้วก็มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็รักษาสุขภาพร่างกายกันด้วยนะคะ โอเคค่ะ ก็วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทำ Daily Vlog นะคะ เดี๋ยววันนี้พันก็คือจะต้องเรียนออนไลน์ พอเราเรียนออนไลน์เสร็จเนี่ยเดี๋ยวพันก็จะไปทำฟันนะคะ ก็คือไปทำฟันในวันนี้เนี่ยคุณหมอนะคะเขาก็นัดน้ำพันไปพิมพ์ปากทำรีเทนเนอร์นั่นเองเนาะ ก็เดี๋ยวทำฟันเสร็จเนี่ยน้ำพันก็จะเลยไปห้างเนาะไปท็อป เดี๋ยววันนี้พันก็จะไปซื้อวัตถุดิบมาทำข้าวผัดกิมจินะคะ คือพันรู้สึกว่าพันจะไม่ทำ fail อีกแน่นอน เพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยคือก็บอกว่าทำง่ายแต่ก็ทำ fail นะแต่อันนี้เราเชื่อว่าเราจะไม่ทำ fail แน่นอนนะคะ เพราะว่าเราศึกษาวิธีทำมาอย่างดีนะคะทุกคน นั่นแหละพอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะเดินเล่นอยู่ที่ห้างหาอะไรกิน โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวตอนนี้พันก็จะไปทำ breakfast มากินเตรียมเรียนออนไลน์ ก็เดี๋ยวไปดูว่าเราจะทำอะไรกินกันดีกว่า นี่ก็จะเป็นเมนูทั้งหมดที่เราจะเอามากินมื้อเช้าของเรา ก็คือเราจะทำซีเรียลใส่นมแล้วก็ขนมปังทาเนยนะคะ ก็ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเริ่มเรียนคาบที่2
เรียนเรื่องเดิม ทบทวนก่อนสอบวันที่ 17 18สวัสดีค่ะเด็กๆถ้าไม่มีอะไรแล้วนะ
ตอนนี้พันก็เรียนวิชาที่2เสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวพันจะถ่ายให้ดูอีกวิชาหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวน้ำพันเนี่ยก็จะตัดไปตอนที่เรียนเสร็จเลยนะคะ เพราะว่าตอนเรียนเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแล้วอะ่ะ ก็เดี๋ยวจะว่าไปตอนที่เรียนเสร็จเลย ตอนนี้เราเรียนคาบที่3 อยู่นะ
ใครมาบอก
ก็เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้ อันนี้เป็นแคนตาลูปที่ป้าเราปลูกเองนะคะ
ใครมาบอก จุดหมายแต่ประชาชนให้เข้าถึงได้สิ่งนั้น จุดหมายหมายถึงไม่อย่างภาษาที่จารึกในพระไตรปิฎกจึงเป็นว่าหรือมหายานหรือได้แก่ประเทศอะไรจีน จีนนับถือพุทธใครมาเพิ่มมาก
ตอนนี้พันก็เรียนคาบที่3เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวว้าไปตอนเลิกเรียนเลยแล้วกันเนาะบายโอเคทุกคนก็เดี๋ยวตอนนี้นะคะ พันก็ไม่มีเรียนแล้วก็กำลังจะไปทำฟันแล้ว ตื่นเต้นมากคือเดือนนี้เราจะแบบพิมพ์ปากทำรีเทนเนอร์แล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังนั่งรอคุณหมอเรียก ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตำมั่วนะคะ ตอนนี้เราก็มาซื้อของที่ท็อปนะคะ ไปทำข้าวผัดกิมจิ
ก็ตอนนี้พันก็กลับมาถึงบ้านแล้วหลังจากที่เราไปทำฟันแล้วก็ไปห้างมานะคะ ก็คือจะบอกว่าไปทำฟันวันนี้พันก็ได้พิมพ์ปากเตรียมถอดเหล็กแล้วนะคะ ทุกคนก็คือสิ้นเดือนนี้วันที่ 29 มกรานี้พันจะได้ถอดเหล็กจัดฟันแล้ว ดีใจมากหลังจากที่แบบอยู่กับเหล็กจัดฟันมาแบบเกือบจะ 3 ปีแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเราจะมากินอันนี้กันดีกว่า เรากินไปแล้วนิดนึงนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นขนมปังนมสดนะทุกคนจะบอกว่าอร่อยมาก อันนี้เป็นของ After You นะคะ ไปลองทานกันได้ คือแบบอร่อยมาก ชิง อร่อยเลิศมาก แล้วก็เดี๋ยววันนี้เขาจะทำข้าวผัดกิมจิกินนะคะ คืออยากกินมาก จริงๆมัน plan ไว้ว่าพันอยากทำคิมบับใช่ไหม คืออยากกินคิมบับมาก แต่ว่ารู้สึกว่าคิมบับมันยากไป ก็เลยไปเจอข้าวผัดกิมจิที่แบบรู้สึกว่าอุปกรณ์น้อยแล้วก็ทำง่ายด้วยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่ซื้อมาที่แบบยังไม่มีที่บ้านนะคะ ส่วนวัตถุดิบอย่างอื่นคือที่บ้านเรามันมีอยู่แล้ว ก็ซื้อแบบที่ยังไม่มีมา ก็จะเป็นกิมจิแฮม แครอทแล้วก็หัวหอมใหญ่นะคะ แต่ว่าตอนนี้พันยังไม่ค่อยหิวข้าวเท่าไหร่ เดี๋ยวรอพันหิวข้าวแล้วเดี๋ยวพันจะไปทำเดี๋ยวเจอกัน
ก็ตอนนี้เดี๋ยวพันจะมาทำข้าวผัดกิมจิกันก็เดี๋ยวมาดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง วัตถุดิบก็จะมีประมาณนี้เลย อันนี้ก็จะเป็นต้นหอม แครอท หัวหอมใหญ่ ไข่ โคชูจัง แฮม กิมจิ แล้วก็ข้าวสวยนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือจะหั่นสี่อย่างนี้นะ
นี่ก็จะเป็นอันที่เราหั่นไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อมาก็คือเดี๋ยวเราจะเอาไปลงกระทะผัดเลยนะ
พอเราผัดอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อมาก็จะใส่เป็นอันนี้ อันนี้เป็นกิมจินะคะ
ต่อมาเราก็จะใส่เป็นโคชูจังนะ ขั้นตอนต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการปรุงรส พันก็จะใส่เป็นน้ำตาลแล้วก็เกลือ ต่อมาก็เป็นข้าวสวยนะ ขั้นตอนต่อมาเราจะมาทอดไข่ดาวกัน ตอนนี้ข้าวผัดกิมจิก็เสร็จแล้ว เสร็จทั้งข้าวผัดกิมจิแล้วก็ไข่ดาวเลย นี่หน้าตาก็คือเป็นประมาณนี้เลย สีคือน่ากินมาก แล้วตอนนี้ก็คือครัวหอมมาก เดี๋ยวเรามาเทใส่ถ้วยอันนี้ของเรากันดีกว่า น่ารักมากเลยถ้วยนี้ ต่อมาเราก็จะมาโปะด้วยไข่ดาว ชวิงนี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วข้าวผัดกิมจิที่เราทำมาเนิ่นนานมาก ดูสภาพคือแบบหน้ามันมากไม่ไหวแล้ว นี่จะบอกว่าหอมน่ากินมาก เดี๋ยวเราไปชิมกันเลยดีกว่า นี่เดี๋ยวเรามาลองชิมกันดีกว่า ทุกคนจะบอกว่าน้ำพันอะไม่เคยกินกิมจิมาก่อนนะคะ เพราะว่าพันกินไม่เป็น อันนี้ก็จะเป็นการกินกิมจิครั้งแรก อุ้ยมันสวยนะเอาจริงดูดิ อร่อยเลย มันเผ็ดๆกินกับไข่ดาวแล้วแบบอร่อยมาก คือจะบอกว่าพันแนะนำให้ทุกคนอะไปทำได้เลย คือมันอร่อยมาก แล้วมันก็ทำง่ายมาก เพราะว่าถ้ามันยากเนี่ยพันก็อาจจะทำเฟล แต่นี่คือทำไม่เฟลแล้วแบบอร่อย โอเคค่ะทุกคนยังไงก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำกินที่บ้านกันดูนะคะ เป็นข้าวผัดกิมจิที่อร่อยมากสำหรับเรา เรารู้สึกว่ามันก็ไม่ทำยากด้วย ก็ลองไปทำดูนะคะ ถ้าแบบวันไหนคิดเมนูไม่ออกก็ลองทำข้าวผัดกิมจิได้ อร่อยมากจริงๆ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้พันก็ต้องขอตัวไปอาบน้ำนอนก่อนนะ เพราะตอนนี้คือร้อนมาก คือมันร้อนอะในครัว โอเค ก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย